สวัสดีครับ BIGPENGUIN ตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ดครับ วันนี้พี่กวินจะมาพูดถึงคีย์บอร์ดตัวหนึ่งที่พี่กวินถือว่าเป็นคีย์บอร์ดอลูมิเนียม full size ที่บ้าระห่ำที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เลยนะครับ ทั้งรูปลักษณ์ดีไซน์ที่สวยงามมาก งานประกอบที่เนี้ยบสุดๆ และที่สำคัญคือจอที่ใหญ่และชัดตาแตกแบบนี้นะครับ น้องคือ Ticktype DP หนึ่งศูนย์สี่ นั่นเองฮะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูรีวิวพร้อมกับพี่กวินได้เลยครับ สำหรับ Ticktype เนี่ยเขาเป็นแบรนด์น้องใหม่นะครับ แต่บอกเลยว่าไม่ได้มาเล่นๆนะครับ เพราะเขาได้ ดี เอ็น เอ มาจากรากฐานของ OLab เต็มๆเลยครับ OLab ที่เรารู้จักกันดีในฐานะผู้สร้างคีย์บอร์ด custom คุณภาพงานประกอบโคตรพรีเมียมนั่นแหละครับทำให้ Ticktype ตัวนี้ไม่ใช่แค่คีย์บอร์ดธรรมดาครับ แต่เขาเป็นการรวมจุดเด่นของแบรนด์เทพๆในเครือมาไว้ด้วยกันเลยครับ ได้ทั้งความสวยงามและดีไซน์ที่มาจาก คิว เค ได้คุณภาพงานประกอบที่พรีเมียมสุดๆจาก OLab และยังมาพร้อมกับราคาที่เข้าถึงง่ายแบบที่เห็นได้จากแบรนด์ Neo นั่นเองครับสำหรับเจ้า Ticktype ดี พี หนึ่งศูนย์สี่ ตัวนี้พี่กวินขอ spoil ไว้ก่อนเลยนะครับว่าค่าตัวน้องเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ด ใบเทากว่าๆเท่านั้นเองนะ เดี๋ยวเราไป unbox พร้อมกันเลยครับว่าในราคานี้จะได้อะไรบ้างสำหรับอุปกรณ์ที่มาในกล่องเนี่ยเขาก็จะมีกระเป๋า carrying case แบบนี้เลยนะครับของทุกอย่างเนี่ยก็จะอยู่ด้านในกระเป๋าตัวนี้เลยนะ เปิดกระเป๋าออกมาเราก็จะเจอตัวคีย์บอร์ดครับที่ถูกซีลด้วยพลาสติกอย่างดีแบบนี้เลยนะ แล้วก็สำหรับใครที่ใช้ Mac โอ เอส เขาก็มี Keycap สำหรับ Mac โอ เอส มาให้ด้วยนะ ยู เอส บี Receiver สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เขาก็จะมาในซองแบบนี้เลยนะครับ ที่ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเขาจะไม่มีที่เก็บนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเก็บรักษากันดีๆนะครับ ระวังหายนะ สายการเชื่อมต่อ ยู เอส บี A to C Switch สำรองจะให้มาทั้งหมด สาม ตัวครับ จะอยู่ในกล่องพลาสติกแบบนี้เลยนะ gadget สำรองกับยางรองกันลื่นสำรองเขาก็มีมาให้นะครับ สิ่งที่ทำให้ Ticktype ดี พี หนึ่งศูนย์สี่ เขาโดดเด่นกว่าใครตั้งแต่แรกเห็นเลยคือ ดีไซน์ที่หรูหราแล้วก็ค่อนข้างที่จะดึงดูดสายตาครับ เขาจะเป็นคีย์บอร์ดเคสอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี Full Size หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่ ปุ่ม ไซส์นี้น่าจะตอบโจทย์สายทำงานที่ต้องการฟังก์ชันการใช้งานและ numpad ครับ ใครที่เอาไปทำงานบอกเลยว่าฟินแน่นอนครับ แต่ถ้าเพื่อนๆจะเอาพกพาไปทำงานข้างนอกหรือไปคาเฟ่เนี่ย ตรงนี้ก็ต้องพิจารณานิดนึงนะครับ เพราะน้ำหนักของ ดี พี หนึ่งศูนย์สี่ เนี่ยเขาก็มีน้ำหนักพอตัวเลยนะ น้ำหนักเขาจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่งแปด กิโลกรัมนิดๆนะครับ อาจจะเหมาะกับการวางไว้ที่โต๊ะของเรามากกว่านะ หรือถ้าจะพกพาจริงๆเนี่ยพี่กินก็แนะนำให้เอาใส่กระเป๋า carrying case ที่เขาให้มาดีกว่านะ เขาจะมีหูหิ้วแล้วก็กันรอยกันกระแทกได้ด้วยครับ Ticktype ดี พี หนึ่งศูนย์สี่ ที่พี่กวินนำเข้ามาขายเนี่ยก็จะมีครบทุกสีทุก Switch เลยนะครับ จะมีทั้งหมด ห้า สีครบทุกสไตล์เลยนะ รับรองว่าเข้ากับโต๊ะเพื่อนๆแน่นอนครับ จะมีสี Mecha Grey ตัวนี้จะทำสีด้วยกระบวนการ anodize ครับ โทนสีเขาจะมาในโทนเทาเข้มดูคลาสสิก แต่ก็ยังมีการตกแต่งสีสดๆ มาให้ดูสนุกครับ Powder White ตัวนี้จะทำด้วยกระบวนการ Spray Coated ครับ จะมีความขาวนวลๆผสมกลิ่นอายเรโทร ตกแต่งด้วย Keycap สดใสให้ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นครับ ตัวนี้อารมณ์คล้ายกันดั้มเลยนะ First Light ตัวนี้จะทำด้วยกระบวนการ Anodize ครับ ตัวนี้ก็ตรงตัวเลยครับ เขาจะเป็นสีแบบแสงแรกของวันครับ จะได้ความเลิศความ Official ขึ้นมาครับ Blue Sky ตัวนี้ก็จะทำด้วยกระบวนการ Anodize เช่นกันครับ เขาจะเป็นสีฟ้าอ่อนพาสเทลสำหรับสายมินิมอลคุมโทนขาวนะครับ สีตัวนี้พี่กวินบอกเลยว่าถ้าวางข้าง Evo เจ็ดสิบห้า สีฟ้าเนี่ยเขาแทบไม่ต่างกันเลยครับ และสีสุดท้ายคือ Cat Pow Pink ทำสีด้วยกระบวนการ Spray Coated ครับ สายหวานเนี่ยตัวเนี้ยรับรองว่าสีนี้ถูกใจแน่นอนครับ เพราะเขา cute มากๆ ชมพูสวยเลยครับ พี่กวินอยากให้เพื่อนๆดูdetail การออกแบบของเขานะครับเขาทำมาได้ดูเท่หรูหรามากๆนะ อารมณ์เหมือนเครื่องเกม pad ยุค แปดสิบ เลยครับ ตัวคีย์บอร์ดเขาก็จะมีการเล่น layer ชัดเจน แล้วก็แต่ละ layer เนี่ยเขาก็จะมีสีที่ตัดกันแบบสวยงามลงตัวมากๆครับ มองมาตรงๆเนี่ยว่าเท่แล้วใช่ไหมครับ ถ้าเรามองมาจากด้านข้างเขายิ่งเท่ครับเขาจะมีเพจอลูมิเนียมแปะอยู่แบบนี้นะครับ ยิ่งเพิ่มความเท่เข้าไปอีกครับสำหรับตรงปุ่ม อี เอส ซี ตรงนี้เขาก็จะคล้ายๆของ Evo เจ็ดสิบห้า เลยนะครับ เท่มากๆ ด้านหลังเขาก็จะมีback plate ใหญ่ๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีชื่อ ดี พี หนึ่งศูนย์สี่ สลักอยู่ด้วยนะครับ ดูแล้วเขามีเสน่ห์สุดๆ เลยครับ แล้วก็เป็นปกติของคีย์บอร์ดอลูมิเนียมนะครับที่เขาจะไม่มีขาปรับระดับมาให้ครับ แต่ว่าองศาการวางมือตัวนี้เขาทำออกมาได้พอดีเลยนะครับ จะมีความชันอยู่ประมาณ ห้า องศานะครับทำให้เขารองรับกับการพิมพ์ของเราพอดีครับ จุดเด่นต่อไปของ ดี พี หนึ่งศูนย์สี่ เขาคือจอ Interactive Pixel Display นะครับ จอนี้เขาไม่ใช่จอ ที เอฟ ที นะ เขาจะเป็นจอแบบเม็ดพิกเซลเลยนะครับเขาจะมีความพิเศษตรงที่สามารถแสดงผลได้หลากหลายครับ มีให้ใช้งานหลายโหมดเลยนะ จะมี Audio Reactive Mode ครับ คือเขาจะแสดงภาพเคลื่อนไหวตามเสียงรอบข้างครับ Firework Typing Mode คือเวลาเรากดปุ่มลงไปเนี่ย เขาจะเป็นพลุแตกแบบนี้เลยนะครับ System Status Mode ตัวนี้เขาจะเอาไว้แสดงข้อมูลสถานะต่างๆ ครับ เช่นเวลาแบตเตอรี่นะครับ เขามี Real Time Typing Mode ด้วยนะครับ คือจอเนี่ยเขาจะแสดงผลตามที่เราพิมพ์เลยนะครับ หรือเราจะใช้โหมด Custom Pixel Mode เพื่อสร้างสีสันในแบบตัวเองก็ได้นะครับ และอีกโหมดหนึ่งเขาเท่มากๆเลยนะครับ คือ Scrolling Message Mode นะครับ โหมดนี้อารมณ์เหมือนเราถือป้ายไฟเชียร์นักร้องในคอนเสิร์ตเลยครับ ตัวข้างๆจอเขาก็จะมีแบบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ จะมีตัวเลข หนึ่งศูนย์สี่ แล้วก็จะมีปุ่มเล็กๆ อยู่ สอง ปุ่มนะครับ ปุ่มฝั่งซ้ายเอาไว้เปลี่ยนโหมดการแสดงผลของหน้าจอนะครับ ปุ่มฝั่งขวาที่เป็นสีแดงตัวนี้เอาไว้เปลี่ยนสีไฟของตัวโหมดจอนะครับ พี่กวินบอกเลยว่าแค่จอตรงเนี้ยพี่กวินก็สามารถกดเล่นได้ทั้งวันเลยครับ และเขาก็ยังไม่ทิ้งกลิ่นอายของ Evo แปดสิบ ด้วยนะครับ เขาจะเป็นแถบ Ambient Light ตรงนี้เลยนะครับ เห็นแล้วเนี่ยนึกถึง Evo แปดสิบ เลย และเขาก็ไม่ได้มีไว้แค่โชว์ไฟเหมือน Evo แปดสิบ นะครับ แต่เขายังมีปุ่มเล็กๆ ที่เอาไว้เพิ่มเสียงลดเสียงของอุปกรณ์ของเราได้ด้วยนะครับสำหรับการเชื่อมต่อของ ดี พี หนึ่ หนึ่งศูนย์สี่ เขาจะรองรับการเชื่อมต่อแบบ tri-mode นะครับ สวิตช์การปรับโหมดการเชื่อมต่อและพอร์ต Type C เนี่ยเขาจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ การเชื่อมต่อแบบสาย Type C เพื่อนๆก็สามารถเอาสายเสียบได้เลยครับ ไร้สายแบบ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และไร้สายแบบบลูทูธจะเอาไปต่อกับโทรศัพท์ iPad ก็ได้นะครับ และเขาก็ยังรองรับทั้ง Windows และ Mac ด้วยนะครับ สวิตช์ปรับโหมดระหว่าง Windows แล้วก็ Mac เนี่ยเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถทำได้ง่ายมากๆ ปรับได้ง่ายมากๆครับ แบตเตอรี่ที่เขาให้มาก็รองรับการใช้งานไร้สายของเราได้ยาวๆเลยนะครับ เขาจะให้มาที่ แปดพัน มิลลิแอมป์สามารถใช้งานไร้สายได้ยาวๆ ไม่ต้องกังวลเลยครับ วัสดุงานประกอบตัวนี้เขาพรีเมียมมากๆนะครับ เขามีเอกลักษณ์ของ โอ แล็บ ชัดเจนเลยนะ feel การจับการสัมผัสเขาก็ดีมากๆครับ ตัวเคสเนี่ยเขาจะทำมาแบบอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี เกรด หกศูนย์หกสาม ครับ ที่ได้ทั้งความแข็งแรงความทนทานและ feel การสัมผัสที่ดีครับ และผลพลอยได้ของเคสอลูมิเนียมแบบนี้คือเสียงของตัวคีย์บอร์ดที่จะออกมาทุ้มๆแน่นๆครับทำให้เสียงของ Ticktype DP หนึ่งศูนย์สี่ ตัวนี้เขาออกมาดีมากๆครับสำหรับ Keycap เขาจะใช้วัสดุเป็นแบบ พี บี ที ครับ จะไม่ขึ้นเงาง่ายแน่นอนครับ สำหรับกระบวนการทำสีของ Keycap เขาจะทำมาแบบ dye sub ห้า ด้านครับ ทำให้ตัวหนังสือเนี่ยเขาคมชัดสวยงามและลอกยากมากๆครับ และ Keycap เขาก็จะเป็นแบบ Cherry Profile ครับ ทำให้พิมพ์ง่ายสบายมือนะครับ ตัว Keycap เนี่ยเขาก็สวยไม่แพ้ตัวเคสเลยนะครับ มีการเล่นสีเล่นตัวหนังสือที่เท่มากๆครับ ทั้งปุ่ม อี เอส ซี แล้วก็ปุ่มตรงจอครับ ถึงเวลาของสวิตช์แล้ว เดี๋ยวพี่กวินจะมาเจาะลึกสวิตช์ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เขาจะมีสวิตช์ให้เลือก สอง แบบนะครับ คือ Line Switch และ Silent Switch ครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับ คือ Line Switch ครับ ตัวนี้เขาเป็นสวิตช์แบบ Linear นะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าจังหวะเดียวนั่นเองครับ จะใช้น้ำหนักกดที่กำลังดีครับ มีแรงต้านนิดหน่อย และยังมีการ pre-lube มาจากโรงงานแล้วครับ แน่นอนว่า feel การพิมพ์เนี่ยต้องลื่นไม่มีสะดุดแน่นอนครับ แต่สิ่งที่ทำให้ Line Switch พิเศษแล้วก็โดดเด่นกว่าตัวอื่นจริงๆ คือโปรไฟล์ของเสียงครับ เสียงของเขาจะออกมาเป็นโทนทุ้มนุ่มลึกครับ เป็นโทนเสียงต๊อกผสม creamy นะ สวิตช์ต่อไปก็จะเป็น Silent Tactile Switch ครับ ซึ่งจะมีให้เลือกเฉพาะสี Mecha Grey แล้วก็ Powder White เท่านั้นนะครับ อันนี้จะเป็นสวิตช์เสียงเงียบแบบไร้เสียงเลยนะครับ แต่ความพิเศษของเขาคือเขาจะไม่ใช่ Silent Switch ทั่วไปครับ แต่เป็น Silent Tactile Switch ครับ คือเวลากดเนี่ยจะได้ feeling การกดแบบ สอง จังหวะครับ คือปกติสวิตช์เสียงเงียบแบบนี้เขาจะพิมพ์ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ใช่ไหมครับ แต่พอเป็น Tactile ปุ๊บเนี่ยเขาจะมีจังหวะในการกดทำให้เราได้ทั้งเสียงที่เงียบและพิมพ์สนุกนั่นเองฮะ และที่สำคัญคือการเป็น Tactile Switch เนี่ยทำให้ปลายนิ้วเรารู้สึกว่าเรากดปุ่มนั้นติดแล้วครับ ก็จะได้ feel การพิมพ์ที่แม่นยำและชัดเจนเวลาพิมพ์ครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เหมาะกับคนที่ต้องการเก็บเสียงรบกวน แต่ก็ยังอยากได้ feel ที่กดมันอยู่นั่นเองครับสำหรับเพจที่อยู่ใน ดี พี หนึ่งศูนย์สี่ เขาก็จะเป็นเพจแบบ พี พี Plate ครับที่มีความยืดหยุ่น เวลาเรากดลงไปลงน้ำหนักลงไปที่ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเขาก็จะมีความนุ่มให้ตัวครับ และเสียงที่ได้จากเพจตัวนี้คือนุ่มละมุนมากๆครับสำหรับ Stabilizer เขาก็จะเป็นแบบ plate mount นะครับ ตรงนี้เขาจะมีการ pre-lube มาจากโรงงานแล้วทำให้ feel กดนั้นลื่น smooth เสียงแน่นไม่มี rattle ครับสำหรับโครงสร้างของ ดี พี หนึ่ง หนึ่งศูนย์สี่ เขาจะเป็นแบบ ball cast ครับ คือสามารถดึง top case ออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับ และเขาก็จะไม่มีสายแพรระหว่าง พี ซี บี แล้วก็ bottom case ด้วยนะครับ เขาจะเป็นแบบ connector แบบแม่เหล็กแบบนี้เลยนะ ข้อดีคือเราสามารถถอดออกมา mod เพิ่มเติมหรือ custom เพิ่มเติมได้ง่ายมากๆครับ และเพื่อนๆดูข้างในของตัวเขาครับ ตัวเมาส์เนี่ยจะเป็นแบบ Butterfly Leaf Spring ด้วยนะ เขาจะช่วยลดแรงสั่นสะเทือนและลดเสียงแหลมครับทำให้ได้โปรไฟล์เสียงที่กลมกล่อมและ feel การพิมพ์ที่แน่นมั่นคงครับ ด้านในเขายังไม่หมดเท่านี้นะครับเขามีการ mod มาจากโรงงานแบบแน่น ๆ เลยนะครับ ทั้งโฟม bottom case สอง ชั้น เพจโฟม พี อี พี อี ที Sheet ทำให้ด้านในเนี่ยเขาจะไม่มีเสียงกวงเสียง hollow เลยนะครับ เวลาเรากดลงไปจะให้ feel ที่แน่น ๆ เสียงนุ่มครับ เอาล่ะพี่กวินพูดถึงเรื่องเสียงมาเยอะแล้ว เพื่อนๆอาจจะยังนึกไม่ออกว่าเสียงเป็นยังไง เอาเป็นว่าเราไปฟังเสียงพร้อมกันได้เลยครับ สำหรับไฟ RGB เขาจะวางมาแบบ South Facing นะครับ สามารถปรับแต่งได้ สิบหกจุดแปด ล้านสีเลยนะครับ เพื่อนๆจะกดปรับไฟที่ตัวคีย์บอร์ด หรือจะเข้าไปปรับแต่งแบบจัดเต็มใน วี ไอ เอ ของเขาก็ได้นะครับ ไฟตรงนี้สามารถปรับได้ทั้ง Ambient Light แล้วก็ตัว Backlight เลยนะครับ สำหรับราคาของ Ticktype ดี พี หนึ่งศูนย์สี่ ลาย Switch จะเริ่มต้นที่ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับ ส่วน Silent จะเริ่มต้นที่ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ราคานี้ยังไม่รวมโค้ดส่วนลดและก็โปรโมชั่นต่างๆนะครับ และที่สำคัญคือถ้าเพื่อนๆซื้อกับ BIGPENGUIN เพื่อนๆจะได้รับประกันศูนย์ไทยจาก BIGPENGUIN ตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ดด้วยนะครับ เรียกได้ว่า Ticktype ดี พี หนึ่งศูนย์สี่ ตัวนี้เขาเป็นคีย์บอร์ดที่บ้าระห่ำแล้วก็มีเอกลักษณ์จริงๆ ใช่ไหมครับ ได้ ดี เอ็น เอ มาจากรุ่นพี่ชัดเจน มีฟังก์ชันการใช้งานที่ครบเครื่องและดีไซน์ที่เท่มากๆครับ น้องเลยเหมาะที่จะเป็นคีย์บอร์ด full size ตัวจบให้เพื่อนๆครับ ถ้าเพื่อนๆอยากมาทดลองกดตัวจริง เพื่อนๆสามารถเข้ามาทดลองกดตัวจริงกันที่หน้าร้านของพี่กวินทั้งสองสาขาได้เลยนะครับ ทั้งสาขาศรีนครินทร์ซัตโก้สแควร์ เอ็ม อาร์ ที กาลันตัน และสาขา ที ห้าสิบเก้า เวสเกต เอ็ม อาร์ ที สามแยกบางใหญ่ คลิปหน้าเพื่อนๆอยากให้พี่กวินหยิบสินค้าตัวไหนมารีวิว เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติ๊กกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดแจ้งเตือนข่าวสารต่างๆจาก BIGPENGUIN ตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ดครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ